คุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารสั่งผ่านแอป Delivery ครับ วันนี้เราสั่งผ่านค่าย Air Asia Food ครับ พอดีผมห่างหายจากค่าย Air Asia Food ไปตั้ง เกือบเดือนนะครับ เพิ่งมาสนใจตอนท้ายปลายเดือนเพราะว่ามันรับเองไม่ได้ใช้ส่วนลดเยอะๆนะครับ แล้วก็ส่วนลดน้อยลงไปเยอะ แต่พอดีเรามาดูว่า SMB 30 เนี่ย สั่ง 80 แล้ว 30 บาทหรือ50 บาทพอดี แต่ร้านเขามีจับคู่สินค้า 2 อย่างก็เลยตกอย่าง 25 บาทก็เลยสนใจขึ้นมาลองมาสั่งดู พอดีวันนี้เราไปทางพระราม 4 นะครับ ไปทางกล้วยน้ำไทย เราเลยสนใจสั่งร้านนี้ชื่อว่าร้านหมูกรอบราชาพระราม 4 นะครับ เขาเป็นเซตคู่ครับข้าวผัดกะเพราหมูกรอบ 2 ห่อนะครับ 80 บาทนะครับ แล้วก็ SMB 30 นะครับ ลดไปเหลือ 50 บาทครับเหลือ 50 บาท ตอนนี้จะรีวิว 2 ร้านพร้อมกันไปเลยนะครับ 2 ร้านผมจะอธิบายให้ฟังครับ อีกร้านหนึ่งที่เราสั่งนะครับ ก็คือร้าน ผัดดะกระทะเหล็ก <laughs> อาหารตามสั่งนะครับ เอ๊ะ มัน บางที มันเป็นชื่อร้านข้าวผัดกระทะเหล็กนะครับ แล้วมากลายเป็นผัดดะกระทะเหล็กอาหารตามสั่งนะครับกล้วยไทยเหมือนกันนะครับ อยู่ใต้ตึกบอสแมนชั่นชั้น 1นะครับ สิ่งที่เราสนใจคือนะครับ เราสั่งนี่ครับ ผัดซีอิ๊วทะเล 2 ถุงครับ ตามเมนูในแอปเป็นเส้นใหญ่นะครับ 80 บาท2ถุง80นะครับได้ส่วนลด 30 เหลือ 50 บาทนะครับ ผมจะบอกนิดนึงว่านะครับ จะว่าทำไมเราถึงรีวิวคู่ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นร้านเดียวกันครับ ผัดดะกระทะเหล็กข้าวผัดกระทะเหล็กนะครับ หมูกรอบราชาราชาหมูกรอบ เป็ดย่างพระราม 4 ข้าวมันไก่พระราม 4 ข้าวมันไก่สิงคโปร์พระราม 4 ส้มตำฟิวชั่น ส้มตำลุงป้าฟิวชั่น อะไรอีกล่ะ มีอีกหลายชื่อครับ ร้านนี้นะครับ คือร้านเดียวกันหมดเลยครับ มีอยู่ 7-8 ชื่อนะครับ คือร้านเดียวกันหมดเลยนะครับ มีคนทำอยู่ 2 คน นะครับ ผู้หญิงคนผู้ชายคน แต่ตอนผมไปเนี่ยมีคนเดียว อีกคนนึงวิ่งไปขี่รถไปคลองเตยครับ ไปซื้อคอหมู นะครับไปซื้อวัตถุดิบมาเพิ่มเติมนะครับ ร้าน นี้นะครับ เป็นหลายร้านอัดอยู่ในร้านเดียวกันนะครับ คือร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์พระราม 4 เป็ดย่างพระราม 4 ข้าวผัดกระทะเหล็ก พระราม 4 ผัดดักกระทะเหล็กพระราม 4 หมูกรอบราชาราชาหมูกรอบเลยนะครับพระราม 4 นะครับ อะไรนะครับ ส้มตำฟิวชั่นพระราม 4 นะครับ ส้มตำลุงป้าฟิวชั่นพระราม 4 นะครับ ข้าว มันไก่พระราม 4ไปแล้วเนาะใช่ครับข้าวมันไก่สิงคโปร์เป็นหลายร้านนะครับเป็นหลายร้านอยู่ในร้านเดียวกันนะครับเป็นไม่ใช่เป็นหลายร้านนะครับอยู่ในสถานที่เดียวกันมีคนทำอยู่แค่2คน นะครับมีอยู่ประมาณ 7-8 ร้านแล้วขายทุกแอปครับขายทุกแอปแอปไหนมีขายมันทุกแอปครับคิดดูเถอะใครสั่งร้านนี้ก็ต้องทำใจนะครับ จะนาน หน่อยเพราะขายทุกแอปแล้วมีคนทำ2คนแล้วมีอยู่ 7-8 ล้านนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับ เห็นแล้วตกใจนะครับตกใจมากเลย นี่ครับผัดซีอิ๊ว กล่องละ40 บาท2กล่อง80ครับลดแล้วเหลืออะไรครับเหลือ50กล่องละ25 บาท ทุเรศมากครับ ดูครับแค่นี้ นะครับทำมาได้ยังไงน่าเกลียดจริงของตลาดนัดยังดีกว่าเสียอีกครับรสชาติดีแต่ไม่ได้เรื่องครับปลาหมึกผัดไม่สุกผมกินแล้วผมสั่งมา4กล่องแค้นใจมากเลยครับไปรับมา กุ้งก็ผัดไม่สุกนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะหดมั้งเส้นใหญ่ไม่มีครับไปถึงเส้นใหญ่ไม่มีเส้นหมี่แทนนะนะครับแล้วดูครับออกมากระตีดเดียวครับส่วนหมูกรอบนะครับหมูกรอบก็โอเคครับยังข้าวเยอะกว่าข้าวให้เยอะดีนะครับให้ไหมครับข้าวให้เยอะหมูกรอบก็ให้มาหลายชิ้นอยู่เดี๋ยวเปิดกล่องดูกันครับมาดูนี่ไงครับคุณผู้ชม หมูกรอบครับผัดกะเพราหมูกรอบทุเรศมากครับ ผัดกะเพราบ้านเขาเลยครับใส่โหระพาครับ ใส่โหระพาใส่หัวหอมครับทุเรศมากนะครับร้านผัดดักกระทะเหล็กพระราม 4ข้าวผัด กระทะเหล็กพระราม 4นะครับจำไว้นะครับ ทุเรศนะครับ หมูกรอบให้มาโอเค1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น หมูกรอบ3ชิ้นครับเอา4ชิ้นนะครับหมูกรอบ4ชิ้นนะครับหมูกรอบ4ชิ้นแต่ ผัดกะเพราบ้านใครครับใส่โหระพาแยกแยะกะเพราโหระพาไม่ออกหรือยังไงนะครับน่าเกลียดมากครับผัดดักกระทะเหล็กพระราม 4ข้าวผัดกระทะเหล็กพระราม 4ทุเรศนะครับทุเรศมากครับ ส่วนมาดูผัดซีอิ๊วครับ ใส่มาหยุมหนึ่งครับ มีปลาหมึกชิ้นหนึ่งกุ้งชิ้นหนึ่งครับเหมือนกันครับปลาหมึกชิ้นหนึ่งกุ้งชิ้นหนึ่งครับแล้วหยุมหนึ่งครับคำเดียวสองคำก็หมดครับทุเรศมากๆครับผัดซีอิ๊วเห็นไหมครับใส่กระหล่ำปีใส่คะน้ากระหล่ำปีคะน้าเอาเข้าไปมั่วนิ่มไปหมดเลย นะครับรู้สึกว่า ถ้าซื้อ40 บาทนี่เสียดายเงินมากนี่ขนาดซื้อ ใช้โปรโมชั่นส่วนลดนะครับ2กล่อง50 บาทหรือกล่อง25 บาทยังคิดและแค้นใจเลยครับว่ามันน่าเกลียดทุเรศขนาดนี้ นะครับ ร้านไหนดีเราก็อวยร้านไหนห่วยเราก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองนะครับคุณผู้ชมพิจารณาดูครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหมและยิ่งถ้าสั่งให้ไรเดอร์ส่งเนี่ยเสียค่าส่งเข้าไปอีกจะเป็นยังไงครับเห็นแล้วโอ้โหเหนื่อยใจแทนครับดูสภาพครับ ผัดกะเพราใส่โหระพากับหัวหอมครับ ผัดซีอิ๊วครับมีอยู่แค่นี้ครับหมึกชิ้นหนึ่งกุ้งตัวหนึ่งหมึกชิ้นหนึ่งกุ้งตัวหนึ่งครับ แล้วก็เส้นหย่อมเดียวนี่ครับขยุมหนึ่งสองคำก็หมดแล้วน่าเกลียดจริงๆครับ บนแอป Air Asia นะครับ แหมทำซะดูดีนะครับ2กล่อง80นะครับลด30เหลือ50บาท พอไปซื้อมาจริงๆแล้วเสียดายเงินมากครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะครับผมจะไม่ไปสั่งของร้านนี้กินอีกแล้วนะครับข้าวผัดกระทะเหล็กพระราม 4ผัดดักกระทะเหล็กพระราม 4ข้าวมันไก่พระราม 4ข้าวมันไก่สิงคโปร์พระราม 4นะครับ ส้มตำฟิวชั่นพระราม 4ส้มตำลุงป้าฟิวชั่นพระราม 4เป็ดย่างพระราม 4นะครับมันร้านเดียวกันทั้งหมดครับ ครับคนทำมีแค่2คนนะดูครับน่าเกลียดมากนะครับแค่นี้เอง อันนี้เป็นสาขาอื่นผมไม่รู้นะครับแต่ว่ามันคงจะพอๆกันนะครับแบบนี้นะฮะ คุณผู้ชมพิจารณาดูครับคุ้มค่าคุ้มราคาหรือไม่ครับสำหรับผมครั้งสุดท้ายครับร้านไหนดีแล้วก็อวยร้านไหนห่วยแล้วก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ขึ้นมากินเองขอบคุณและสวัสดีที่ติดตามรับชมครับ Rider Review